สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูใครมาทำอะไรที่บ้านปู่ผ่อง
ได้โคน
หลอดไฟเสีย หลอดบ่เสีย
แขนนี่นะ
แผงเสีย
แขนตัวนี้
จะเล่นประตูได้ละ แต่ประตูจะหนีบมือได้ลูก ประตูสิหนีบมือน้อยๆได้หัน มาเข้ามาเร็ว เข้ามาข้างในอยู่ลูก ประตูสิหนีบมือเอาได้ ตุ๊กตาอ่ะตุ๊กตาเด้ออ่ะ เล่นตุ๊กตา ตุ๊กตาน้อยๆเอาฮะฮะ
ไปเฮ็ดหยังไปซูนไปซีมหยังก็ยังมันเสีย
โอ้ยแข็งคือ
นั่งลงนั่งลง
แข็งอัน
นั่งลงอีหละนั่งลง
วิทยุ
นั่นแหละนั่งเล่นตุ๊กตา นั่งเล่นตุ๊กตา
แข็งคือแข็งวิทยุนี่มันก็ นั่นก็จะ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา น้องตุ๊กตา นี่แหละค่ะ ตา
ตัวนี้เสียบ่ เรื่องตัวนี้
ตุ๊กตา ตุ๊กตา น้องตุ๊กตา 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 อืมอืม อืม อืม น้องตุ๊กตา อืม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  อืมอืมอืม เอาตุ๊กตาเร็วเอาตุ๊กตาเร็ว เอาตุ๊กตาเร็วเร็ว เอาน้องตุ๊กตาก่อนเอาน้องตุ๊กตาก่อน เอาน้องตุ๊กตาก่อนเออ อ่า อ่าอ่า อืม อืม
บ่ดื้อบ่ดื้อ
อืม ช่างมาเปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนขา เข้าห้องขายังเกาะ
โอ้ มันสั่นแฮงแท้ละบาดนี้
อย่าสั่นแม่
มันบ่ได้ถอน
บ่ได้ถอนกันเลยสั่นบ่โอ้
อืม
เอาตุ๊กตาเร็วเอาตุ๊กตาเร็ว เอาตุ๊กตาก่อน กินกล้วยกินกล้วย ช่างมาทำหลอดไฟให้ปู่ผ่องใหม่หลอดไฟเปิดไม่ออก หลอดไฟเสียหลอดไฟเสีย เปลี่ยนหลอดใหม่
ตอนนี้เราจับมันเดี๋ยวเราบ่ตกต้องบ่ปานใด
มาพี่ละมานั่งอยู่พี่ลูกมานั่งใกล้ๆพี่รีบพี่มาพี่มาพี่ เอากล้วยเร็วเอากล้วยเร็วเอามากล้วยมาสิปอกกล้วยให้เร็วๆเอากล้วยมาแม่สิปอกให้เออมาลูกมาเอออีนางกินกล้วยเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะกินกล้วยกินกล้วย นั่งลงก่อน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  เอออ่ะอ่ะ
สูดสายไฟนี่ปิดสายไฟนี่
อ่ะกินกล้วยกินกล้วย
ตัวนั้นคือการแห้งแต่ ไอ้ตัว
อ่ะกินกล้วยกินกล้วยกินเลยกินหนูนะกินแล้วกัดก่อนหนูนะกัดก่อน
ต่อมัน ตัวนี้ล่ะ
หนูนะกินก่อน
อีก
กัดเร็วหนูนะกัดก่อนเร็ว
ตัวตั้ง
อีหลากินก่อนเร็วอีหลากินก่อนเร็ว
ดึงไปอีกใส่เข้าไปอีก
อีหลากัดเด้กัดอีหลากัดเด้กัดกล้วย
นั่นแหละ
กินกล้วยเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ลงไปได้แล้ว
เก็บ
อ้าวได้แล้วบ่บัดนี้โอ้อ่ะลองปิดไมค์ดูนะไอ้ ลองทดสอบปิดดู ปิดเปิดไมค์ดู ต้องลองก่อนละเนาะบ่ลองบัดห้าไปแล้วสร้างไปเบิดแบบบ่เปิดบ่ออกกันแล้วอีกละเออ
ยังคือเก่า
โอ้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่โอ้
ไปถอน
พอหัวเจ้า คุณตักคน
อดบ่ได้ ข้ามรู้
แล้ว
คือไก่คือเป็ดครับ
เออโอ้ เป็ดเนาะลาบวะก้อยวะ
เป็ด
ไปแล้วเสร็จแล้วนะคะช่างมาทำไฟเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยน หลอดไฟให้ปูผ่องใหม่แล้วกลับแล้วนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ